Matichon Podcast.
Matichon Podcast คนตกสีที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง เหมียวข้าวมันไก่ซอฟต์พาวเวอร์ โดยกล้าสมุทวณิช ถ้ารัฐบาลชุดปัจจุบันที่มีนายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธาร มีอันต้องจบลงไม่ว่าด้วยเหตุใดก็ตาม ถ้าถามว่าผมจะเสียดายเรื่องอะไรที่สุด ก็คงเป็นนโยบายซอฟต์พาวเวอร์และความพยายามจัดตั้งสำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ หรือทากา เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีไวรัลงงๆในโลกโซเชียลของประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น คือ แฮชแท็ก ข้าวมันไก่ ที่กลายเป็นไวรัล โดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่น ที่ติด แฮชแท็ก ภาษาญี่ปุ่น ทับศัพท์จากคำว่าข้าวมันไก่ในภาษาไทย กลายเป็นคำฮิตติดเทรนด์ของ Twitter ไปช่วงหนึ่ง ที่มาก็เพราะในการ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง Mobile Suit Gundam จี Quax เรียกง่ายๆว่า Gundam จี Quax ที่ฉายในโทรทัศน์ช่อง Nippon ที วี มีฉากที่เอาจริงก็ไม่สำคัญเท่าไหร่ โดยตัวละครเนี้ยงเอ่ยขึ้นมาว่า อาหารที่เธอทำกินวันนี้คือข้าวมันไก่ด้วยภาษาไทย แล้วก็จะเอาข้าวมันไก่นี้ไปฝากท่านคิซิเรียที่เป็นเจ้านายของเธอ ซึ่งเซเวียคู่หูนักบินของเธอก็ถามซ้ำว่าหมายถึง Chicken Rice เหรอ ก่อนหน้านี้ราวสองสัปดาห์ การ์ตูนแอนิเมชันคลาสสิกโดราเอมอน ก็เพิ่งจะมีตอนใหม่ชื่อ อยากเจอแมวตัวนั้นที่ประเทศไทยจัง โดยเป็นตอนที่โดราเอมอนกับโนบิตะมาตามรอยน้องแมวสีสวาดหรือแมวโคราชตัวหนึ่งที่เห็นในรูปถ่าย ก่อนจะจบลงที่โดราเอมอนและโนบิตะได้เข้าร่วมประเพณีแห่นางแมวเรียกฝนกับเพื่อนใหม่ชาวไทยด้วย การ์ตูนโดราเอมอนตอนนี้เปิดเรื่องด้วยการโอ้อวดของซูนิโอะที่เพิ่งกลับจากเที่ยวเมืองไทย และเอารูปถ่ายและของฝากมาอวดเพื่อนรัวๆว่า ได้ไปเที่ยวทะเลที่หาดบางแสน ไปขี่ช้างที่อยุธยา มากินไก่ย่าง ที่เรียกว่ายากิโทริแบบไทย และข้าวมันไก่ที่ไม่ต้องมีคำอธิบาย สำหรับชาวญี่ปุ่นแล้ว ข้าวมันไก่เป็นชื่อสามัญที่ใช้เรียกข้าวมันไก่แบบไทย ที่แม้จะมีที่มาจากสิงคโปร์หรือไหหลำ แต่ข้าวมันไก่ในภาษาญี่ปุ่น ที่เขียนด้วยตัวอักษรโรมันจิ ข้าวมันไก่ทับศัพท์จากภาษาไทย นั้นหมายถึงอาหารไทยประเภทนี้เท่านั้น ไปเจอคำอธิบายโดยบังเอิญในซีรีส์เรื่อง Turn to Me มุกไคคุง ทาง Netflix ซึ่งจริงๆเป็นซีรีส์เก่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว คือในเรื่องจะมีสถานที่สำคัญในเรื่องที่เป็นเหมือนฐานพักใจ ให้ตัวละครแต่ละตัวในเรื่องได้กลับมาเจอกัน เป็นร้านขายแกงกะหรี่สไตล์เอเชียของน้องเขยตัวเอกชาย ชื่อร้านไปแล้ว เขียนด้วยตัวอักษรไทย กำกับคำอ่านด้วยตัวคาตาคานะ แต่นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกี่ยวกับประเทศไทย ร้านไปแล้วที่ว่าก็ไม่ได้ขายอาหารไทยซะทีเดียว ยกเว้นบางเมนูของร้านที่ทับศัพท์ภาษาไทยอย่างปูผัดผงกะหรี่หรือทับทิมกรอบ และถ้าใครตาดีจะเห็นป้ายภาษาไทยของอาคารข้างๆเขียนว่า ยินดีต้อนรับคนแต่งงานแล้วอยู่ด้วย มีฉากหนึ่งที่ตัวละครสำคัญของเรื่องสองคนได้สนทนากันในปัญหาว่า ข้าวมันไก่ที่เป็นอาหารสิงคโปร์นั้นไม่ใช่ข้าวมันไก่หรอกเหรอ ซึ่งก็ได้รับคำอธิบายจากตัวละครที่เชี่ยวชาญเรื่องอาหารว่า ร้านสิงคโปร์เขาว่าเหมือนกัน แต่ไม่หรอกข้าวมันไก่ของไทยแตกต่างที่น้ำจิ้มยังไงล่ะ เรื่องนี้ถ้าใครที่ติดตามข่าวสารทางสังคมวัฒนธรรมจากประเทศญี่ปุ่นมาตลอด คงจะพอทราบว่าในช่วง สองสาม ปีนี้ วัฒนธรรมไทยเป็นวัฒนธรรมกระแสรองที่กำลังโดดเด่น เราจะพบว่ามีการใส่ภาษาไทยหรืออะไรที่เป็นไทยๆลงไปในสื่อต่างๆของญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนมากขึ้น ดังตัวอย่างต่างๆที่ได้เล่าไปแล้ว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับอิทธิพลมาจากกระแสคลั่งไทยหรือไทยนุมะ กระแสที่ทำให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่ว่านี้ขึ้นมาในญี่ปุ่นนั้น เป็นผลมาจากการสั่งสมกันมาเป็นเวลานาน โดยต้นทางที่มีส่วนสำคัญที่สุดในเรื่องนี้ก็คือ ผลงานซีรีส์ นิยาย และการ์ตูนแนว Boy Love หรือ วาย ของไทย และมี Girl Love หรือยูริด้วยในช่วงหลังๆ ได้รับความนิยมอย่างสูงในญี่ปุ่น ส่งผลให้การเรียนภาษาไทยได้รับความนิยมสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ รวมถึงกระแสความชื่นชอบหลงใหลในวัฒนธรรมไทยอื่นๆ ทั้งอาหารไทยและวิถีชีวิตแบบคนไทย ทั้งหมดทั้งมวลสั่งสมจนวัฒนธรรมไทย ทั้งอาหารและภาษาถูกนำมาแทรกสอดไว้ในสื่อบันเทิงต่างๆ สำหรับ Mobile Suit Gundam จี Quax นั้น เป็นภาคหนึ่งของกันดั้มที่เป็นการ์ตูนระดับขึ้นหิ้งที่มีอยู่เกือบ สี่สิบ ปี ในภาคนี้มีเด็กสาวนามว่า เนียง เป็นหนึ่งในตัวละครที่ก็จะถูกตั้งข้อสังเกตมานานแล้วว่า น่าจะเป็นคนที่มีเชื้อสายไทย เพราะรูปลักษณ์ที่ผิวค่อนข้างคล้ำกว่าตัวละครอื่น และในที่ทำงานหรือในห้องพักส่วนตัวของเธอ ยังพบการใช้ภาษาไทยตามจุดต่างๆ เช่น บนบอร์ดสั่งงานและปฏิทินที่เป็นตัวเลขไทย เคยไปกินอาหารที่ร้านที่มีต้นแบบมาจากเล่าลี่หูฉลามเฉลิมบุรี ซึ่งเขียนด้วยตัวอักษรภาษาไทย การที่เนียงพูดคำว่าข้าวมันไก่ จึงเหมือนอีกคำใบ้ที่บอกว่าเด็กสาวน่าจะมีเชื้อสายไทย และถ้าเป็นอย่างนั้น ชื่อของเธอก็ควรจะเป็นเหมียว ที่เป็นคำถอดเสียงร้องของแมวในภาษาไทย เพราะคำว่าเนียงคือคำแทนเสียงแมวร้องในภาษาญี่ปุ่น หลังจากนั้นก็มีคนไปพบเพจของร้านเหมียวข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู สาขาหน้าวัดทุ่ง แฟนๆกันดั้มก็เลยแห่ไปแซวกันยกใหญ่ว่า นี่ใช่ร้านของเนียงหรือเหมียวลงจากโคโลนีมาเปิดหรือเปล่า เมื่อเจ้าของร้านเปิดเพจขึ้นมาในตอนเช้า พบการกดไลค์และแชร์ล้นหลามหลักพัน ถึงกับโพสต์ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกับร้านฉัน ปรากฏการณ์เหมียวข้าวมันไก่ คือตัวอย่างเล็กๆที่ชัดเจนสำหรับอธิบายการทำงานของซอฟต์พาวเวอร์ ตามความหมายของโจเซฟไน นักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศชาวอเมริกัน ผู้ที่เพิ่งล่วงลับไปในปีนี้ ที่หมายถึงพลังทางวัฒนธรรมที่ดึงดูดใจ ซึ่งมีอิทธิพลเพียงพอที่จะทำให้ผู้อื่นคล้อยตาม จนยอมทำตามในสิ่งที่ต้นทางซอฟต์พาวเวอร์นั้นต้องการ หรือเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายนั้นด้วยความสมัครใจ โดยไม่จำเป็นต้องใช้กำลังขู่เข็น หรือใช้เงินจ้างให้ทำได้เป็นอย่างดี แอนิเมชันกันดั้ม จี ควัก ไม่ใช่ต้นทางหรือผู้สร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้ประเทศไทย แต่ในทางกลับกัน พวกเขาเป็นผู้ที่ได้รับอิทธิพลจากซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ชี้นำโน้มน้าว จนกลายเป็นผู้ช่วยโฆษณาวัฒนธรรม ภาษา และอาหารไทยให้แฟนๆกันดั้มทั่วโลก โดยที่ภาครัฐ เอกชน หรือวงการข้าวมันไก่ไทย ไม่ได้ไปจ่ายเงินให้สักบาท ที่ก็เพียงพอที่จะสร้างอิทธิพลให้ในวันรุ่งขึ้น การกินข้าวมันไก่เป็นกระแสที่แฟนกันดั้ม รวมถึงบรรดาคนดังในแวดวงการ์ตูนแอนิเมะในญี่ปุ่นไปกินแล้วก็ติดแฮชแท็กตามๆกัน รวมถึงยังส่งผลพวงเล็กๆกลับมาที่ประเทศไทย ให้ร้านข้าวมันไก่ร้านหนึ่ง ในซอยวชิรธรรมสาธิต เจ็ดสิบสี่ ใกล้ถนนศรีนครินทร์ ได้กลายเป็นที่รู้จักและเป็นไวรัลในสื่อสังคมออนไลน์ไปแบบงงๆ หลังจากที่เจ้าของร้านเข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร้านของตน ก็ได้อาศัยโอกาสที่ร้านกำลังเป็นไวรัลแบบงงๆนี้ มาส่งเสริมการขายของร้านได้แบบทันกระแส เริ่มจากตั้งแฮชแท็กกันดั้มต้องแวะ เตรียมวางระบบ Delivery สำหรับแฟนกันดั้มที่อยู่ไกล และสร้างตัวละครแมสคอตของร้านเอง โดยการให้ลูกชายวาดให้ ไม่ได้ใช้ เอ ไอ รวมถึงการแชร์ทุกรีวิวของแฟนกันดั้มที่ได้ไปกินถึงที่ร้าน และช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา คุณเหมียวเจ้าของร้านก็ได้แต่งคอสเพลย์เป็นตัวการ์ตูนที่แมสคอตของร้านเอง ร่วมสนุกกับแฟนๆกันดั้มที่แห่ไปกินข้าวมันไก่ที่ร้านนี้อย่างล้นหลามด้วย เรื่องราวของเหมียวข้าวมันไก่นี้ นอกจากจะเป็นกรณีตัวอย่างที่ชัดเจน เห็นภาพถึงการทำงานของซอฟต์พาวเวอร์แล้ว ตัวเจ้าของร้านข้าวมันไก่เอง ก็เป็นตัวอย่างที่ดี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการใช้โอกาสจากซอฟต์พาวเวอร์และกระแสไวรัลในโซเชียลมาใช้เป็นประโยชน์ในกิจการของตัวเองด้วย กระแสในโลกอินเทอร์เน็ตนั้นไปเร็วมาเร็ว ไวรัลเหมียวข้าวมันไก่นี้ให้เวลาเต็มที่อย่างมากก็คงได้อีกสักสัปดาห์ แต่ร้านนี้สามารถคว้าโอกาสไว้สำเร็จแล้ว เพราะชื่อเสียงของร้านที่เป็นที่รู้จักในวงกว้างขึ้นมา ประกอบกับที่คนไปกินแล้วก็รีวิวตรงกันว่าข้าวมันไก่ของที่ร้านก็อร่อยมากกว่าร้านทั่วๆไปจริงๆ ไม่ใช่แค่มากินเอาสนุกตามกระแส เพราะจริงๆ พอไปหาข้อมูลก็พบว่าร้านนี้ก็เป็นร้านดังแถวนั้นอยู่แล้ว ทำให้คนที่ชอบกินข้าวมันไก่ หรือได้รู้ข่าวนี้ก็มีลายแทงร้านข้าวมันไก่อร่อยๆเพิ่มเติมในความรับรู้ ที่ถ้าแวะไปแถวนั้นก็จะได้ไปกินกัน หรือสั่งทาง Delivery เอาก็ได้ เพราะร้านก็ได้สร้างระบบไว้แล้ว จากจุดแข็งเดิมของร้านที่มีผลิตภัณฑ์เป็นข้าวมันไก่ และข้าวขาหมู จะมีคุณภาพดีอร่อยจริงแล้ว ไปผนวกกับจุดขายได้มาจากกระแสไวรัลที่ทางร้านได้ตั้งรับอย่างดี ทันท่วงที ก็เพิ่มความสามารถในการแข่งขันของร้านขึ้นมาได้ แม้ภายหลังกระแสนี้จะซาลงไปก็ตาม ขอทำตัวหนาไว้ตรงนี้ว่า แน่นอนว่าที่กล่าวถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของไทยมาตั้งแต่ต้น ไม่ใช่การเคลมว่านั่นเป็นผลมาจากการทำงานของทักก้า และนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาล เพราะอย่างที่ได้อธิบายไปแล้วว่า กระแสไทยนี้มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ และสั่งสมมาเป็นระยะเวลาหลายปี จากผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของไทย แต่ถึงอย่างนั้นมันก็อาจจะเป็นคำอธิบายที่มีน้ำหนักว่าทำไมเราต้องสนับสนุนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์และโครงการต่างๆในลักษณะนี้ต่อไป ในขณะที่จุดแข็งด้านอื่นๆของไทยในทางธุรกิจ อุตสาหกรรม การท่องเที่ยวในรูปแบบเดิมกำลังจะกลายเป็นอดีต เราเริ่มเสียความสามารถในการแข่งขันไปให้ผู้ที่ใหม่สดและราคาถูกกว่า แต่อาวุธที่เราเหลืออยู่คือพลังของซอฟต์พาวเวอร์ที่ในตอนนี้มันเริ่มทำงานของมันแล้ว และมันจะทำงานได้ดีขึ้นไปอีก เมื่อได้รับการสนับสนุนอย่างถูกต้องจากรัฐบาล เพื่อในที่สุดมันจะเป็นจุดแข็งสำหรับธุรกิจอุตสาหกรรม และการท่องเที่ยวของไทย ที่ไม่มีใครลอกเลียนได้ เหมือนที่อาหารหน้าตาเหมือนข้าวมันไก่นั้น ที่ไหนก็มี แต่ถ้าเป็นข้าวมันไก่ที่ชาวญี่ปุ่นเรียกทับศัพท์ด้วยภาษาไทยนั้น คือข้าวมันไก่อันเป็นเอกลักษณ์ที่ถ้าชอบอาหารชนิดนี้ควรมากินให้ได้ที่ประเทศไทย อาจจะเพราะส่วนตัวเป็นคนในแวดวงการเขียนหนังสือแต่งนิยาย และสนใจในงานสร้างสรรค์ของคนไทยในแขนงอื่นๆด้วย ทำให้ได้รับรู้ว่าอนุกรรมการด้านต่างๆภายใต้โครงการซอฟต์พาวเวอร์นี้ ต่างก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ แม้จะถูกพวกหูหนาตาเล่อล้อเลียนว่าเป็นพลังนุ่มนิ่ม หรือหลับหูหลับตาโวยวายว่าใช้เงินเปลืองโดยไม่มีผลงานก็ตาม แต่สำหรับผู้คนในวงการสร้างสรรค์ต่างๆที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการซอฟต์พาวเวอร์ทั้งทุนในการแปลการสร้างสรรค์ผลงาน และช่องทางการกระจายและขายในระดับโลกก็คงหวังกันว่า ในอีกไม่ช้าอาจจะสองหรือสามปี สิ่งนี้จะได้ออกดอกออกผลไปผสมรวมกับพลังซอฟต์พาวเวอร์ไทยอื่นๆที่กำลังก่อตัวขึ้นมาแล้วก่อนหน้าให้เข้มแข็งกลายเป็นเทอร์โบ เพิ่มพลังให้เครื่องจักรทางเศรษฐกิจของไทยอื่นๆให้กลับมามีความสามารถในการแข่งขันในยุคต่อไปได้ นี่คือเหตุผลที่เขียนไว้ตอนต้นว่า ถ้าถามว่าจะเสียดายเรื่องอะไรที่สุดถ้ารัฐบาลชุดปัจจุบันที่มีนายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธารมีอันต้องจบลงไม่ว่าด้วยเหตุใด ก็คงเป็นนโยบายซอฟต์พาวเวอร์
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ